ก่อนหน้านี้เสริมมาแล้ว สาม ครั้งค่ะ แต่ละรอบก็คือมีทะลุแล้วก็มีแกนลอยค่ะ แล้วก็มันไม่ไม่พุ่งไม่โด่งก็เลยอยากแก้ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อปนัสยาคงขวัญเมืองค่ะ ชื่อเล่นชื่อนัท อายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ อยู่จังหวัดชลบุรีค่ะ วันนี้มา follow up จมูกค่ะ เป็นจมูก Open ซี่โครงตัวเอง หนึ่ง เดือนแล้วค่ะ กับคุณหมอคิดสุมนมานค่ะ เดิมแล้วจมูกก็คือมันไม่มีมิติค่ะ แล้วก็มันไม่โด่งไม่พุ่งก็เลยอยากจะแก้เป็น Open ค่ะ อยากให้มันแบบมีมิติมากขึ้น แล้วก็มีความโด่งพุ่งขึ้นมาค่ะ ตอนแรกที่มาปรึกษาคุณหมอค่ะ จะทำแค่เทคนิคที่สี่ แต่ว่าคุณหมอบอกว่ามันไม่ตอบโจทย์ค่ะ ก็เลยเปลี่ยนเป็นเทคนิคที่เจ็ดแทน เอาเทคนิคที่เจ็ดไปเลยให้มันจบค่ะ ไม่อยากแก้แล้วอะไรเงี้ยค่ะ พอเราเห็นทรงจริงๆ มันสวยกว่าที่เราคิดไว้ว่ามันสวยมากเลยนะคะ เวลาไปไหนเงี้ยค่ะ ก็มีแต่คนทักว่าหน้าเปลี่ยนมาก จมูกสวยมาก ทำที่ไหนมาอะไรเงี้ยค่ะ ทักเยอะมาก มันสวยอะ มันสวยจนคนทัก แล้วเวลาเราไปเดินตลาดหรือเราไปไหนอย่างเงี้ย มีแต่คนมองหน้าเราแล้วก็แบบยิ้มให้อะไรเงี้ย ก็ฝากถึงเพื่อนๆที่อยากทำจมูกนะคะ เรียนเชิญที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์ได้เลยค่ะ กับคุณหมอคิดค่ะ รับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนค่ะ